จากเมกครับโคโค่
จ้า
สามพันห้าร้อย วัตต์ฮะตัวนี้ เอ็ม อาร์ เอ ชื่อย่อของเขานะครับจัดไปนอกจากนี้มีอะไรบ้าง อี แอล ซี บี ตัดไฟรั่ว
อ่ะมาด้วย
สิบห้าแอมป์ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับพี่มินเนาะแล้วก็ตรวจจับการไหลเวียนของน้ำเท่านั้นยังไม่พอครับ
ใช่จ้า
ไอ พี ยี่สิบห้า มีให้อยู่แล้วการใช้งานตัวนี้ปรับทั่วไปปกติได้ประหยัดไฟเบอร์ห้า สามดาวด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับเวลาคุณซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะเขาจะมีในเรื่องของฝักบัวโครเมียมให้ด้วย สามพันห้าร้อยสี่สิบบาท Miracle Blue นะฮะ
และยัง
ขนาดขยับขึ้นมาหน่อย สี่พันห้าร้อย
อ่ะ
วัตต์ อันนี้จากมาซูมาครับมาดูครับแล้วก็การป้องกัน iSafe ตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงก็คือในเรื่องของสายดินก็มีการตรวจสอบนะฮะ test ปกติเช็คได้สองฝั่งนะครับปรับทั่วไปเลย
อืม work นะแบบนี้
ดีมากแต่ดีไซน์อะไรสวยงามนะปุ่มจับนะพี่มินเขาจะเป็น texture แบบสักๆนิดนึงนะฮะก็
ค่ะ
ก็เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งตัวนี้เป็นหม้อต้มนะทองแดงเช่นเดียวกัน
เหลือเพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นปกติเครื่องทำน้ำร้อนดีกว่า
นี่
ดีดีซีหก
อยู่ไหนอยู่ไหน
อี ซี ด้านหน้าสีดำเลยค่ะแบรนด์ดังอย่าง Stiebel
การใช้งานเป็นทองแดงแน่นอนสำหรับ Stiebel นะครับคุณภาพเยี่ยมจากแบรนด์ดัง โฟร์ Switch อี แอล ซี บี ความปลอดภัยมีครบเช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ทรงแนวนอนแบบนี้นะครับก็นำไปติดตั้งขนาดกระทัดกระทัดรัดนะครับติดตั้งใต้ซิงค์น้ำอะไรแล้วแต่ได้หมดเลยก็เพียง แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
เอ คิว ห้าสิบ ยู เอฟ สีขาวแบรนด์ดังอย่างมาซูมานะสามไส้กรองตัวนี้ก็จะมี
อ่ะฮะ
sediment นะกรองตะกอนหยาบต่างๆหินดินทรายที่ปนมาแล้วก็ activated carbon block พวกดูดซับกลิ่นสีรสชาติคลอรีนสารอินทรีย์ต่างๆรวมถึงเรซินตัวนี้นะในเรื่องของตะกันหินปูนลดความกระด้างมาด้วย
ครับ อืม นี่ครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ เครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ Pure Life Auto สีขาวจากแบรนด์มาซูมากรองห้าขั้นตอนเช่นเดียวกัน Sediment พี ไฟว์ Carbon Resin อาร์ โอ Membrane ต่างๆ Close Carbon แต่เขาจะมีเพิ่มด้านบนในเรื่องของการต่อชุดต่อนะคะและมีตัวกรองที่เพิ่มยิ่งขึ้นด้านในนี้อีกหนึ่งตัวกรองเพราะฉะนั้นจะละเอียดสะอาดไม่ขึ้นสารตะกั่วสารอินทรีย์สารปลอดต่างกรองได้หมดเลยเพียง
แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ว้าวเลยเครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ แอท หกเก้าหนึ่งศูนย์ จากแบรนด์ดังอย่างฟิลิปแต่จุดเด่นของเขาไม่ใช่เรื่องการกรองแต่เป็นเรื่องการใช้งานค่ะการใช้งานของเขาตัวนี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนมีตัวกดอะไรออกมานิดนึงแล้วตัวนี้เขาก็จะมีโปรแกรมอยู่ด้านบนตัวนี้คืออะไรตัวนี้นะคะสามารถที่จะปรับอุณหภูมิของน้ำได้สี่ระดับอุณหภูมิห้องปกติหรือว่าใช้สี่สิบห้าองศาแปดสิบห้าองศาเก้าสิบห้าองศาเหลือเพียง
นี่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ฮิตาชิของเรานะ ดับเบิลยู เอ็ม พี สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ฮิตาชิใช้งานเนี่ยการทำงานอัตโนมัติการเปิดปิดของน้ำนะตัวนี้เขาเปิดปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ช่วยประหยัดไฟวัสดุแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมตัวนี้จะมีถังแรงดันไนโตรเจนภายในเพียง เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพี่คิวเป็น อี พี สามศูนย์ห้า อาร์ สามร้อย วัตต์จาก Mitsubishi เพราะตัวนี้ระยะดูดเขาอยู่ที่ประมาณ แปด เมตร แต่ระยะส่งน้ำก็คือ ยี่สิบ เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยสามชั้นเนี่ยสบายไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมนะฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเรือนปั๊มเนี่ยเขาเคลือบพิเศษและป้องกันในเรื่องของสนิมต่างๆได้นะ มั่นใจได้เลยในการใช้งานไปเลยเหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท